ได้ได้ยินเสียงพี่ปะ เพราะว่ามันเชื่อมกับรถ ได้ยินเสียงไหม <laughs> เสื้อน่ารักจัง <laughs> ออกกำลังทานอยู่ค่ะ โอเคแปลว่าได้ยินเสียง โอเค โอเค ชัดเจนแปลว่าเน็ตพี่ช้าแน่เลยอ่ะ โอเค โอเคค่ะ หรือว่ามันดีเลย นี่สวัสดีค่ะทุกคน Pink Lover ใช่สุดๆเลย <laughs> ก็ เหมาะกับสีชมพูอยู่ คือแบบถูกต้องค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ถอดฟิลเตอร์เหรอ ถอดแล้วมันกลายเป็นสีม่วงอ่ะ พี่ก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอ่ะ ไปงานแต่งพี่ยี่หว่าไหม ไปค่ะ ไปไปไปค่ะ ลงชื่อกรอกแบบฟอร์มไปเรียบร้อยค่ะ อ๋อคิดถึงทุกคนเหมือนกัน ทำไมถึงอยากให้ถอดฟิลเตอร์อะคะ เคยแบบไม่แกตอนแรกจะไม่ใส่ใช่ปะ แต่คือมันกลายเป็นสีม่วงอะ มันเหมือนแบบภาพมันเป็นดำม่วงอะค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกัน เลิศเลยแหละ <laughs> ใช่เลิศเลยแหละ เมื่อวานไปแถวอารีไหม <laughs> ใช่ค่ะ เห็นเหรอ กินเรียบร้อยค่ะ พี่กิน พี่กินอันนี้ไป พี่กิน ชิโอปัง นี่ กินไปนิดนึงแต่ว่าอิ่มแล้วค่ะ เพราะว่ากิน กิน เอ่อ กินข้าวเช้าไปแล้ว แล้วก็กินกาแฟไป แล้วก็กินชิโอปัง ยังไม่ได้ข้าวกลางวันเลย เอ่อ สวัสดีครับ <laughs> อกหักขอกำลังใจเหรอ สู้ๆนะ ทำ ทำตัวเองให้ดีค่ะ ให้ ให้แบบว่าทำโฟกัสหน้าที่ของตัวเองไป เดี๋ยว เดี๋ยวคนดีๆจะเข้ามาเอง ธรรมชาติอาจจะคัดสรรแล้ว สู้ๆนะ รักตัวเองเยอะๆ ให้เวลากับตัวเองเยอะๆ บำรุงตัวเองเยอะๆ สิ่งดีๆกำลังรอเราอยู่ค่ะทุกคน สู้ๆ สู้ๆ แนะนำข้าวกลางวันเหรอ นี่ เอ่อ สองวันที่แล้ว <laughs> มั้งมีกินข้าวซอยไปค่ะ เฮ้ย ขอบคุณครับ สีชมพู <laughs> พี่กินข้าวซอยไป นี่เขาจะมาไล่พี่หรือเปล่านะ อ๋อไม่ พี่กินข้าวซอยไปทุกคนอร่อยมาก กินอ้อยให้กินน้ำเงี้ยวแล้วก็กินไก่แล้วก็กินอ่องปูไปอุ้ยขอบคุณค่ะ อ๋อแต่เมื่อวานกินไก่ทอดไปค่ะเมื่อวานกิน หมูทอดไก่ทอด ต๊อกบกกี ใช่ น่าแซ่บมากใช่แซ่บเลย อยากดูละครแล้วใช่ไหม <laughs> ตื่นเต้นรอแป๊บนึงนะ เคยไปเที่ยวนครศรีธรรมราชไหมเคยไปค่ะเคยไปนครศรีธรรมราช เคยไปไหว้ไอ้ไข่ แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่แบบบะหมี่ที่แบบเส้นเขาจะอ้วนๆหน่อย อืม เอ ไอ Summary คืออะไรอ่ะ อ๋อคือเขาสรุปให้ใช่ไหมคะว่าแบบเรากำลังทำอะไรอยู่ มานครพนมด้วยนะคะอยากไปอีกค่ะอยากไปอีก โอเคเดี๋ยวพี่กลับบ้านแล้ว บ๊ายบายนะคะทุกคนทานข้าวเที่ยงด้วยบ๊ายบาย